ใครนะครับที่กำลังปวดเมื่อยแล้วก็มองหาตัวช่วยดีๆสำหรับ แก้การปวดเมื่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปวดฝ่าเท้าเป็นรองช้ำนะครับ ปวดขาปวดเอว ปวดหลัง ปวดบ่าไหล่นะครับ เป็นเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะครับหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ อาการเหล่านี้หายได้นะครับด้วยแค่ใช้เก้าอี้มหัศจรรย์คุณตาแสวงแท่นยืนยืดเส้นหรือคลายเส้นเองใช้ยืนแก้การปวดเมื่อยนะครับ แล้วก็เก้าอี้มหัศจรรย์ตัวนี้นะครับได้รับรองทางการแพทย์จากกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคนะครับ ใช้ในการกายภาพบำบัดแล้วก็ยืดเหยียดยืดคลายกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ คนไหนมีอาการที่ผมได้พูดไปนะครับ สามารถใช้เก้าอี้มหัศจรรย์ได้วันละ 3 ครั้ง 4 ครั้งหรือ 5 ครั้งก็ได้ แล้วแต่เท่าที่เรามีเวลาครั้งละ 3 นาทีถึง 15 นาที เอาเท่าที่เราพอที่จะยืนไหวในแต่ละครั้งนะครับ และแต่ละอาการเนี่ยยืนได้เหมือนกันนะครับ ยืนชั่วครั้งชั่วคราว หรือยืนแช่นานครับ ก็จะยืนต่างกันด้วย แต่ในวิดีโอของเรานะ ในช่องเราก็จะมีอธิบายทั้งหมดทั้งคุณหมอนะครับ ตามแผนกต่างๆ ที่อธิบายวิธีการใช้ด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญเลยถ้าเรามีอาการปวดเมื่อยที่ผมพูดไปแล้วกลัวจะใช้เป็นนะครับเก้าอี้มหัศจรรย์จะมีคู่มือแบบนี้ไปให้นะครับ คู่มือแบบนี้จะมีชื่อนายแพทย์รับรองอยู่ข้างหน้าแล้วก็บอกรายละเอียดทั้งหมดด้วยนะแล้ววิธีการยืนนะครับ การวางฝ่าเท้ายังไง ยืนแต่ละท่าแก้อะไรได้บ้าง คนไหนที่ปวดขาปวดหลังปวดเอว ยืนแบบไหนนะครับ แล้วก็เก้าอี้ได้ไปนะครับ วางแบบนี้กลาง1ระดับ2ระดับนะความชันแต่ละระดับก็จะทำให้เส้นเอ็นและกล้ามเนื้อเรามีการยืดเหยียดมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ แล้วก็ท่านั่งเหมาะสำหรับคนที่เป็นสลักเพชรนะครับ หรือหมอนรองกระดูกทับเส้น จริงๆท่าปฏิบัติทั้งหมดตรงนี้เป็นท่าที่ใช้เรื่องของการกายภาพบำบัดเบื้องต้นด้วยตัวเองอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องใช้เก้าอี้มหัศจรรย์นะครับ แต่การใช้เก้าอี้มหัศจรรย์เนี่ยทำให้กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นเรามีการยืดเหยียดนะครับ ให้ระบบไหลเวียนของเลือดเราสูบฉีดได้ดียิ่งขึ้น การทำท่าปฏิบัติต่างๆ แก้การหรือแก้โรคต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เห็นผลได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็หายได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเก้าอี้มหัศจรรย์มีกันตอนนี้นะ3สีนะครับ สีดำนะครับ สีแดงแล้วก็สีเขียว สีแดงเนี่ยเป็นรุ่นดั้งเดิม สีดำรุ่นใหม่ สีเขียวก็รุ่นใหม่ สีเขียวเหนียวซับบางคนสุขภาพก็แย่นะ แต่เงินก็แย่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีด้วยสีเขียวเหนียวซับนั่นเอง3ตัวนี้3สีนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ นอกจาก3สีจะมี2ขนาดนะครับ ขนาดมาตรฐานรุ่นเดิมรับน้ำหนักได้100กิโล ขนาดที่2ก็คือเป็นตัวหนาพิเศษรับน้ำหนักได้200กิโลนะครับ อันนี้คือตัวหนานะครับ รับน้ำหนักได้แน่นอน เดี๋ยวผมใช้น้องเข้ามารีวิวให้ดูนะครับก่อนอื่นเลยเก้าอี้มหัศจรรย์เนี่ยใช้ยังไงนะครับ ถ้าคนไหนเป็นรองช้ำผมแนะนำอีกนะรองช้ำเนี่ยเป็นอะไรที่เซนซิทีฟกับเอ็นฝ่าเท้ามากๆ ให้วางฝ่าเท้าบนรูปตัววีขึ้นไปยืนแค่5วิ10วิแล้วลงมาพักนะครับ หายใจเข้าลึกและไม่ต้องเกร็ง ถ้ายืนตรงไม่ได้ให้หาที่จับนะครับ ไม่ต้องกลัวหงายหลังนะ ให้หาที่จับเอานะครับ ลงมาพักสักแป๊บนึงแล้วขึ้นไปยืนใหม่ถ้าใครเป็นรองช้ำแต่ถ้าเรามีการปวดเรื้อรังปวดเมื่อยหรือปวดเมื่อยชั่วครั้งชั่วคราวให้ขึ้นไปยืนแช่3นาที5นาทีเลยนะครับ แบบนี้ลงมาตัวเบาโล่งแล้วก็หายปวดได้นะเพียงแค่ใช้เก้าอี้มหัศจรรย์แค่นี้เองนะครับแต่ถ้าคนไหนที่มีการปวดเหล่านี้ปวดเรื้อรังมาหลายปีหรือแก้โรคต่างผมแนะนำว่าให้ใช้วันละ2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งขึ้นไปนะครับเท่าที่เราพอมีเวลานะเดี๋ยวผมให้น้องมารีวิวนิดนึงน้องไอนะครับ สูงเกือบ2 เมตร น้ำหนัก 90 กิโลมาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นมาตรฐานเป็นรุ่นหนาพิเศษนะครับ รุ่นหนาพิเศษแล้วก็รุ่น ปกตินะ รุ่นมาตรฐานแบบนี้ จะบางกว่านะครับ แล้วก็รุ่นหนาก็จะตัวใหญ่กว่า รุ่นหนาเนี่ยรับน้ำหนักได้200กิโลน้องไอซ์เนี่ยน้ำหนักเกือบ100กิโลเดี๋ยวให้น้องไอซ์ลองยืนดูนะครับ สูงเกือบ2 เมตรนะสูงมากๆนะครับนี่ยืนตรงนะครับ น้องก็ยืนเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตึงพี่
ตึงอะไรตึงครับผม
ตึงตรงเอ็นครับ
ตึงตรงขา <laughs> เนี่ย
ตรงขาตรงขา
อันนี้เป็นรุ่นหนาพิเศษน้องยืนได้ปกติแล้วเพราะว่าน้ำหนักได้200โลนะครับ แต่ดูตัว รุ่นปกติรุ่นมาตรฐานดีกว่าว่าน้องจะยืนได้ไหมนะครับรุ่นปกติตัวนี้นะครับ รับน้ำหนักได้100กิโลนะแต่น้องน้ำหนัก90กว่าโลแล้วหลายคนกลัวว่าเอ้ยจะยืนได้หรือเปล่านะครับ มาลองดูกัน นี่นะครับ น้ำหนักนะเกือบ100กิโลเก้าอี้หมาจานรุ่นมาตรฐานรุ่นดั้งเดิมเนี่ย
ร้อย
รับน้ำหนักได้100กิโลยืนได้ไม่ต้องกลัว แต่ถ้าคนไหนชอบตัวหนาๆนะครับ ก็รับตัวหนาไปเลยได้นะครับ ถ้าคนไหนสนใจสั่งซื้ออยากได้เก้าอี้หมาจานไว้ติดบ้านนะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งบ้านใช้ได้5ปี10ปีนะครับ สามารถกดสั่งซื้อหรือส่งข้อความมาหาเราได้ แล้วก็จัดส่งโดยบริษัทเก้าอี้หมาจันนะครับ ตอนนี้มีของปลอมของลอกเลียนแบบค่อนข้างเยอะนะครับ เราจำหน่ายมาเกือบ30 ปี ขายออนไลน์มาหลายปีแล้วนะครับ ถ้าคนไหนสนใจสั่งซื้อสามารถส่งข้อความมาหาเราทางเพจ แล้วก็จะได้คู่มือการใช้แบบที่ได้รับรองทางการแพทย์แบบนี้ถูกต้องถูกกฎหมายแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ ดีต่อสุขภาพ เป็นของขวัญที่ดีของฝากที่ดีให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ คนไหนสนใจสั่งซื้อทักเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็สุขภาพดีไปด้วยกันทั้งเราและคนที่เรารักครับผม